เหมือนกันเลย
ไหน ใช่อืม
ไข่กัดจิ้งจอก
ดินสอกับไข่
ที่โชว์กับไข่
เป็นเลขอะไรครับ
แย่งหนึ่ง
ดินสอกับไข่ คือเลขอะไรครับ
แย่ ที่สิบ
เออเก่งจังอืม ดินสอกับไข่เหมือนเลขสิบใช่ไหม อืม ป้าป๋าบอกให้น้องเฟยกินข้าวนิดเดียวกินเยอะเดี๋ยวอ้วน หน้าบานแล้วป๋าบอก อืม ไหนดูชุดซิชุดหล่อไหมครับ เออชุดหล่อจัง เอออันนี้ชุดอะไรชุดอะไรครับ ชุดอะไรครับ
ช่วยที่มาครับ
อ๋อมิกกี้เมาส์อืมอืม
ที่มาเหมือนกันครับ
โอเค
ที่มายัง ที่มาสีสีแดง
เหมือนว่า
ยังยังไม่แห้งเลย
อืม
เช่นแม่มันไม่แห้งเลยไม่แห้ง
อืม
ยังไม่แห้งเลย อืม
อืมอืม อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอืม